แม่ทำอะไรอ่ะ
เข้าบ้าน
บ้านอะไรเอ่ยบ้านแค่นี้ใครเข้าไปอยู่คะดูหุ่นกระเทยด้วยค่ะ
ไปอยู่ข้างในเปิดเลยคนข้างนอกหน่อยค่ะ
แม่มาทำไมตรงนี้เนี่ย
มาเที่ยวแม่กำปองอ่ะเขาบอกให้เข้าที่พักพักที่ไหนวะ
นี่ค่ะ บ้านต้นไม้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ธารทองหล่อ แม่กำปอง มาแม่กำปองค่ะทุกคนเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาแม่กำปองแบบว่าอยากลองมาเที่ยวอะไรที่มันแบบดูนิ่งๆเฉยๆบ้างที่นี่เขาบอกว่ามันมีแบบธารน้ำมีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็สนใจอยู่แล้วเพราะแต่จริงๆคือกลัวนะกลัวจระเข้
ใส่เสื้อจระเข้อยู่ค่ะเป็นไรเอ่ย
กลัวอันนี้ก็กลัวค่ะไม่อยากใส่เป็นยันไล่จระเข้เสื้อเราเนี่ยเป็นยันไล่จระเข้เข้าใจไหมที่ที่เรามาพักนะคะคือธารทองลอจนะคะซึ่งมันสวยมากทุกคนมันแฟนตาซีอะตัวก็ชอบมากมันดูเหมือนอยู่ใน Alice in Wonderland การที่มาแม่กำปองของเราเราก็มากับเพื่อนด้วยเคยมาไหม
ไม่เคยเลยมาเป็นครั้งแรก
เขาบอกว่าผู้ชายเด็กดอยมันแบบใหญ่จริงปะ
มัน เลย อยู่แล้วมันใหญ่อยู่แล้วพูดแค่นี้
แกเคยลองไหมแกเคยลองไหม
ฉันก็เคยแอบชิมดูอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวไปดูที่พักก่อนดีกว่ามันเลิศขนาดไหนตามมาค่ะ ถึงแล้วค่ะวันนี้นะคะเรานอนพักที่บ้านทรายงามนะคะซึ่งบ้านแต่ละบ้านของที่เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันออกไปเว้ยมันจะมีความเป็นเนี่ยสไตล์ยุโรปหน่อยหรือว่าเป็น feel แบบว่า country อะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านทรายงามที่เราได้มาอยู่เนี่ยจะมีความเหมือนว่าบ้านอันแสนสุขมาพร้อมความรักบ้านนี้นะคะก็เป็น2ชั้น
เธอรู้ไหมว่ามันมีเพลงของบ้านนี้นะ
มันมีเพลงบ้านนี้ด้วยเหรอ
บ้านทรายทองมีชั้นบนมีชั้นล่างมีข้างหน้ามีข้างหลังมีพร้อมกัน
อ่ะพอถึงอ่ะละครับ ขึ้นมาถึงแม่กำปองแล้วจาก4 กิโลเมื่อกี้แป๊บเดียวก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะเขาก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายสิ่งแรกที่เราจะกินอ่ะคืออะไรนะที่เราต้องกินอ่ะไข่ป่ามไข่ป่ามแปลว่าอะไร
ไข่ปาบ ไข่ย่างบนใบตอง
ไข่ย่างบนใบตอง มันคือไข่เจียวแต่ว่าไม่ใช้น้ำมัน
แม่ไงผู้ชายอ่ะ
นอนไหนกันเนี่ยเธอนอนไหน
ช่างไม่รอด
หันมาแล้ว
พูดไปเรื่อย
เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เออใช่ใช่แหละ
โปกกระปุก
โปกกับโปกนู่นนู่นคุณผู้ชมค่ะเขาย่างอยู่ข้างในค่ะดูจากตรงนี้เหมือนไข่ตุ๋น
ใช่จะเป็นไข่ตุ๋นย่าง
หรอ
เติมซอสได้
อ๋อมีซอสให้เติมแม็กกี้พริกไทยอันนี้ต้องใส่บ้ากะปินะ โอเค หอมใบตองมากหอมกินไข่ป่ามแล้วค่ะ อุ้ยข้างในเหมือนอะไรรู้ปะทาร์ตไข่ทุกคน
มันยังไง
อร่อยอร่อยอร่อยไม่อร่อยจริงไข่ตุ๋นกรอบนอกนุ่มในไข่ตุ๋นทั่วๆแต่ขึ้นมาก็ต้องลองนะฮะกับอากาศแบบว่าสดชื่นสดใจ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำนะฮะซึ่งเราจะขอเติมพลังกันนิดนึงเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าแล้วก็ไปหาผู้ชายกิน10 คน
น้อยไป
น้อยไปอีกสุดๆหิวแล้วแปลกมากไม่เคยได้ยินมาก่อนผัดเชียงดาผัดไข่ค่ะทุกคน มันหลายมิติมากเลยอะนุ่มเหมือนผักขมอบชีสพอกินเข้ามาต่อมามันมีกลิ่นเขียวนิดนึงแล้วก็ขมขมเสร็จปุ๊บหอมมันงงมันหลายมิติมากเลิศต้องมาลองเองคุณผู้ชมค่ะ อิ่มมากค่ะทุกคน เรามีพลังเต็มที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าซึ่งจุดถ่ายรูปของที่แม่กำปองเนี่ยมีเยอะมากแต่ว่าที่แรกคือเป็นที่ที่แบบ signature เลยเป็นกำแพงอะไรนะกำแพงเก่าๆที่ไหนก็มีแต่ที่แม่กำปองมันเด็ดสุดเพราะว่าถ้าถ่ายที่เนี่ยน่าจะได้ไลค์เยอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะซึ่งข้างบนเนี่ยมันมีคาเฟ่สวยๆให้เราแบบว่าเราเห็นข้างล่างวิธีการขึ้นไปก็คือนั่งรถเขาจะมีแบบจุดต่างๆให้เราไปเรียกรถได้ซึ่งราคาต่อคนก็20 บาทนะคะถ้าสมมติใครเอารถมาแล้วได้ที่จอดรถแล้วเนี่ยเขาไม่แนะนำให้เราเอารถส่วนตัวขับขึ้นไปอีกเพราะว่าเราจะเสียที่จอดรถถ้าเราลงมาเราจะหาที่จอดรถยากเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะว้าวทางชันเวอร์ ตูนไม่รู้จะพูดคำไหนว่า มัน สวยมากเหมือนตอนนี้เราครองภูเขาไว้ในมือในสายตามันสวยมาก กูกินกาแฟไม่เป็นกูจะพยายามกินกาแฟทำไมวะกูไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวแอปกินกาแฟก่อนทุกคนฝืนกินสั่งมาแล้ว ขม กินไม่เป็น กูเคยอ่านบทความหนึ่งไว้เขาเขียนว่าวันใดที่เรารู้สึกว่าเราใหญ่มหาอำนาจ control ใครได้อะเราให้มองไปที่ไกลๆหรือสิ่งที่ใหญ่กว่าเราจะรู้สึกว่าบนโลกใบนี้เราแม่งตัวแค่นี้เอง จริง จีโน่รู้ปะที่นี่อีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาฮิตกันมากคืออะไร
โดดโดดนี่ค่ะ
โดดตรงนี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ดูพระอาทิตย์ตอนเช้าตอนตี 5พี่จองรถไปละไปด้วยกัน
ช่วงนี้ก่อนคนนี้ต้องดื่มหนักค่ะ
ดื่ม <laughs> พี่ดื่มด้วยแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปดูพระอาทิตย์ด้วยกันอ่ะเอางี้ดื่ม1 ทุ่มจนถึง6 โมงเช้า
แล้วก็ไปเลย
ยาว
ถึงแล้วค่ะขึ้นมาที่น้ำตกแม่กำปองนะคะมันสวยมากคือสวยด้วยธรรมชาติของมันจริงๆจริงๆแล้วเราขึ้นไปอีกได้นะคะแต่ว่าหนึ่งคือเราไปกระเทยของเราขี้เกียจก็เลยมาเอาแค่ชั้นแรกก็พอคือจะบอกว่าน้ำตกที่เนี่ยเห็นแล้วหิวอย่าเอาข้าวเหนียวปั้นจิ้มกินคนน้ำตกเหรอ
คนน้ำตกสุดๆ
ทุกคนเกิดเรื่องละนั่นคือที่พักของเราต้นไม้ล้มเสาไฟล้มอะไรไปหมดจนทำให้ตอนนี้เราก็เลยเข้าที่พักไม่ได้อะไม่รู้จะทำยังไงอะอยากร้องไห้อะอยากเข้าที่พัก ส้มค่ะเมื่อตอนเย็นนะคะคือเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนะคะที่ตุนได้ถ่ายไปตอนนี้เข้าห้องที่พักได้แล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นตอนเช้ากันไปดูพระอาทิตย์ขึ้นบนกิวฟินฟิวกิน กินฟินกิว
อยู่แม่ปาน
เดี๋ยวถูกค่อยว่ากันเพราะตอนนี้ต้องนอนละ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5:00 นะคะไปดูพระอาทิตย์ยามเช้าต้อนรับวันใหม่อะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆชุดตุนพร้อมมากเลยวันนี้เป็นหนูน้อยหมวกเขียวมิ้นนะคะชุดนี้ก็จากมอร์ฟีนั่นเองน่ารักเป็นคอลเลคชันใหม่นะคะใครสนใจก็ดูได้ที่อินสตาแกรมของมอร์ฟีเลยนะคะอากาศแบบว่าเย็นๆนะแต่ว่าไม่ได้หนาวมากจริงๆคือเรามีรถขึ้นมาเนาะที่แม่กำปองแต่ว่าคือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่สามารถขับรถขึ้นมาเองได้เพราะรถจะคว่ำเพราะว่าทางมันเป็นทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะไต่ขึ้นค่ะก็เลยต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่นี่นะคะเป็นคนขับมารับถึงหน้าที่พักเลยตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปนะคะหิวมากจะไปหาอะไรกินข้างบนนั้นรอดูตื่นเต้น เอาปังปิ้งฮะแบบราดนมข้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
กินไข่วะกินไข่วะ ฉันว่าเราต้องกินโอวัลตินเอาปะเอาปะ
อุ้ยทางนี้ครับ
ผู้ก่อการร้ายหรือเปล่า
ชุดใหม่เหรอหรือว่ารอเตรียมขายโอเคไม่ใช่แค่มึงเนาะ ไปเราอีกไปกันไงไป พรุ่งนี้กินฟรีวันนี้จ่ายก่อน
มาพรุ่งนี้เขาก็ให้อ่านอีกรอบหนึ่งจำได้ว่ามันอร่อยไหม
ตัวขนมปังอ่ะมันมีความหนาเข้าใจปะแล้วคือเขาปิ้งด้วยแบบว่าถ่านไฟอ่ะมันได้กลิ่นถ่านอ่ะมัน local อ่ะ
อร่อยแม่ก็แม่กินไม่หยุดเลยเนี่ย
พออิ่มแล้วนะคะเราก็ต้องเดินขึ้นมาข้างบนค่ะอีกประมาณ200เมตรนะคะกว่าเราจะถึงซึ่งเป็นทางที่แบบว่าง่ายเพราะว่าเขาปูเป็นปูนไปแล้วอากาศแบบหนาวเย็นมากเราต้องรีบขึ้นไปแล้วตอนนี้เหมือนเราเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะ พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เริ่มเช้ามากมากละดูสิคนเยอะเต็มไปหมดเลยทุกคนไม่เหงาดีหรือว่ามีเพื่อนมาดูพระอาทิตย์ด้วยกัน เขาบอกกินน้ำค้างแล้วเสียงดีอะนี่ไงไหน มันอยู่บนหางใหญ่กินไงอะกินไม่ได้
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะเขาบอกว่าวันนี้พระอาทิตย์ขึ้น6:25 แต่ตอนเนี้ย29แล้วแต่มีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วจริงๆนี่
ไหน ไหนพระอาทิตย์ ไม่ อันไหนถ่ายเลย
จบ
แต่ที่อื่นยังไม่ขึ้นนะขึ้นแค่ที่กิ่วฝิ่นก่อน
งง
ตูจะพาทุกคนไปดูรอยเท้าของมนุษย์ดึกดำบรรพ์กรีนไม่ไหวใหญ่มากกา
รอยเท้าใครอ่ะ
รอยเท้าของนายลำปางอันนี้รอยเท้าของนายเชียงใหม่
ทำไมเขาเท้าสีฟ้า
เคยดูหนังเรื่องนี้ไหมอวตารมีจริงล้อเล่นจริงๆคือต้องบอกว่าเหยียบตรงเนี้ยคือลำปางเหยียบตรงเนี้ยคือเชียงใหม่ ก็เท่ากับว่าตรงเนี้ยคือเส้นแบ่งเขตของจังหวัด
อ๋อ
อ่ะจริงนะเท้านี้เท้าใครรู้ไหมเท้าก็เธอ
เท้าใคร
ก่อนเคยคิดนะว่าชอบเที่ยวทะเลมากกว่าภูเขาแต่พอเราได้ไปทะเลอะเสียงทะเลอะไรเงี้ยมันก็ยังมีความเป็นเสียงที่แบบดังอะทุกคนเข้าใจไหมคลื่นทะเลมีความแรงแต่ภูเขาอะมันสงบลมที่ปะทะเราไม่ใช่ลมร้อนเหมือนทะเลมันสงบแล้วมันนิ่งมันเย็นมันกินใจมากตอนนี้ทุกคนสบายมาก ทุกคนรอบนี้มาเที่ยวแม่กำปองสนุกมากมันไม่ใช่คำว่าสนุกแบบสุดโต่งเนาะมันเป็นคำว่าสนุกแบบได้รับแบบพลังธรรมชาติแบบเต็มเปี่ยมอ่ะทุกคนค่ะธรรมชาติบำบัดจริงๆเป็นครั้งแรกที่ตูนมาแม่กำปองแล้วก็ประทับใจมากจริงๆแกชอบที่ไหนที่สุดในแม่กำปองแกชอบ moment ไหน
เดินไปน้ำตกมาก
เพียวชอบที่ไหน
ตอนไปกิ่วฟิต
สำหรับตูนนะชอบแม่กำปองทุกที่เลยในการพักจริงๆอ่ะมันได้พักใจได้พักปอดได้พักทุกอย่างอยากให้ทุกคนได้มากันนะคะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปขี่มาค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย love you แม่กำปองบ๊ายบาย